สวัสดีครับ ชาว Mu Nova ทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา สอนการตั้งค่ามาโครนะครับ แบรนด์ JitBit นะครับสำหรับผู้เล่นที่ ที่บ่นกันเข้ามาเยอะแยะนะครับว่า ไม่มีเมาส์หรือตัว Logitech Software Gaming นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เล่นหรือปั๊มยานะครับ สู้กับคนที่มีเมาส์ได้นะครับ ก็ จริงๆวันนี้ก็จะมา สอนการติดตั้งนะครับ เบื้องต้น แต่ต้องบอกก่อนว่านะครับ ปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะใช้ตัว JitBit ได้นะครับ ซึ่งก็รอ แอดมินนะครับ เปิด ใช้งานอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ลองทดสอบ กับ Notepad อะไรก็แล้วแต่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนได้นะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้ามาที่ Google นะครับ หรือ พิมพ์ ตามนี้ได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท jitbit ดอท คอม นะครับ เพื่อนๆสามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ครับ หลังดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นตัว exe ตัวนี้มานะครับ Macro Recorder Setup นะครับ เพื่อนๆสามารถดับเบิลคลิกได้เลย ครับ แล้วก็เลือก I accept the agreement นะครับ ครับ หลังจากนั้นกด next ครับ location ก็ จะเลือก default ตามนี้เลยก็ได้ หรือเพื่อนๆจะ set location ตามแล้วแต่ชอบได้เลยครับผมกด next กด install ได้เลย ครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้า finish นะครับ กดได้เลย ครับผม ทีนี้ก็จะมา ที่หน้าของตัวซอฟต์แวร์แหละ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับผม ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะ record ปุ่มปั๊มยานะครับ เพื่อนๆก็เตรียมเปิด Notepad ขึ้นมาก่อนก็ได้ จริงๆมันสามารถ insert เป็นลายคีย์ได้นะครับ แต่วิธีนี้ก็สะดวกดีครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กด record นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาที่ตัว Notepad นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยครับ Q W E R ครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ stop record ครับผม ก็ ตัวสคริปต์ command นะครับ มันก็จะ มีหลายปุ่มเยอะแยะมากมายเลยตามที่เราได้ action ไปนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไล่ลงมาครับ คลิกที่บรรทัดแรกก่อนเลย delay ครับ แล้วก็ไล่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 ลงมานะครับ จนกว่าจะเจอ Q W E R ตึ๊ดตึ๊ดครับ อ่า เจอแล้วครับ เพื่อนๆก็ลาก ลากมาถึง คำว่าเมาส์ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด delete ทิ้งไปได้เลย ครับ แล้วก็ scroll ย้อนขึ้นไปด้านบนสุดนะครับ ก็ คำว่าเมาส์นะครับ ตั้งแต่คำว่าเมาส์ลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลย ครับ เพื่อนๆสามารถกด delete ทิ้งได้เลยครับ ให้เหลือแค่นี้นะครับ ครับ ทีนี้ในการ set delay นะครับ ก็ อันนี้เป็นแค่ sample เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ว่า วิธีการ set delay ทำแบบไหนครับ ทีนี้ถึงเวลาที่ แอดมินเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการแล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปไล่ delay กันอีกทีนึงนะครับ ว่า คอมแต่ละเครื่องของเพื่อนๆมัน support หรือ match กับ delay ไหนมากที่สุดนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ อันนี้ก็ลอง test ดูนะครับ ผมก็จะลองใส่เป็นหนึ่ง ครับ แล้วก็สิบเก้า หนึ่ง สลับกันไปนะครับ ครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ เซฟเอาไว้ครับ กันข้อมูลหายนะครับ เพื่อนๆจะตั้งไว้ก็ได้ อาจจะอันนี้ลอง test เป็น delay หนึ่งบวกสิบเก้า กดเซฟได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ วิธีในการเซตให้มันกด แบบวน loop นะครับ เหมือนเมาส์ Logitech เพื่อนๆก็มาที่ Setting นะครับ แล้วก็ มาที่ Playback นะครับ แท็บ Playback Setting นะครับ ในส่วนของ ตัว Replay ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆใส่ศูนย์ อ่าถูกแล้วครับ แล้วก็ Setter Standard มาโดย default เดิมๆ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็น normal นะครับ จริงๆก็ ปรับไว้ที่ fast เลยก็ได้ครับผม ตัว replay ตรงนี้ใส่ศูนย์นะครับ ครับ ส่วน keyboard shortcut นะครับ ตรงนี้ก็ ปุ่ม play pause resume playback ตรงนี้ให้เพื่อนๆ เลือก คีย์ลัดตามใจชอบได้เลยครับ จะเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง หรือจะเป็น คีย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันไม่ไปชนกับ โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ตัวอื่น ครับ ก็เพื่อนๆกด เลือกได้เลยนะครับ อย่าง อันนี้ผมจะลอง test กดเป็น เอฟ ห้า นะครับ ครับถ้าเซต ตามที่ชอบแล้วก็กดโอเคได้เลย ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการ test นะครับ ก็เราเซตคีย์ลัดไว้ที่ เอฟ ห้า นะครับ ก็จะทดสอบปั๊มยาแบบวน loop ก็คือ เอฟ ห้า start แล้วก็กดอีกครั้งก็จะเป็น stop อันนี้ผมลองกดเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันกด Q W E R แบบไวจวนเลยนะครับ โอเค ผมจะลองกด เอฟ ห้า อีกทีนะครับ อ่า หยุดเรียบร้อยครับ ก็เท่านี้ครับ ก็สอนวิธีการติดตั้งแล้วก็การ setup macro เบื้องต้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็รอแอดมินและทีมงานประกาศเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปทดสอบไล่ delay ดูนะครับ ว่าเครื่องเพื่อนๆเหมาะกับ delay ไหนก็ลองดูครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยครับ จบ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ